ครับผมสนามบินอุบลมีรถประจำทางนะครับผมก็เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มก็คือเอ่อเรียกว่าไฟบินตอนเช้าตอนค่ำเลยนะครับผมก็รถประจำทางนะครับผมอุบลเขาเรียกว่าจากสนามบินไปบขส.อุบลจากบขส.อุบลมาสนามบินอุบลนะครับผมรถก็จะผ่านเซ็นทรัล พลาซ่า ขนส่งบิ๊กซีมอการจัดการเขาเรียกว่าโปลีนะครับผมตลาดหนองบัวโรงแรมสุนีทาวเวอร์โลตัสโรงแรมเนวาต้า โต้รุ่งตลาดหกสี่แยกกมศูนย์ตลาดสดเทศบาลก็คือตลาดน้อยนะครับผมแล้วก็ทุ่งศรีเมืองนั่นเองแล้วก็จวนผู้ว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์นะครับผมแล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานียี่สิบบาทตลอดสายนักเรียนสิบบาทพระสงฆ์ขึ้นฟรีตรงไปแต่ก็จะเป็น ที่เช่ารถหรือว่าแท็กซี่มิเตอร์นะครับข้างรถประจำทางจะจอดอยู่ข้างหน้าเลยถ้าสงสัยอะไรถามรปภ.ประชาสัมพันธ์ได้ครับนี่ทางข้างหน้าเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ช่องทุกสิ่งของน่ายินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ